ดีเห็นช้างอีกแล้ว
โอ้
ฝันเห็นช้างอีกแล้ว คือแล้ว งวดนี้คือแล้ว
<laughs> สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนช่องมหาเฮง ม่วนชื่นครับผม เอาพี่น้อง มื้อนี้เฮามาตามตัวเลขแนวทางของแม่บัวครับผม ปู่ดำฮือฮาฟ้าปิ้นหลายเนาะ งวดที่ผ่านมา 2 ก 26 ครับ ขาดปัดเลยพี่น้องเนาะ แคนเป็นแคนพี่น้อง เอางวดนี้ ประเดิมหลังออกพรรษาครับผมเนาะ ได้ยินข่าวว่าปู่มาย้ำให้อีกรอบพี่น้อง แม่บัวฟันสามตัวเม็ดเดียว แต่ว่าจะเป็นตัวไหน ไปฟังคักๆนำกันครับเนาะ กับทีมงานมหาเฮงครับผม
ตั้งกล้องแล้วบ่
ครับผม เอา สวัสดีครับแม่บัวครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ เป็นจังได๋กับแม่ที่ว่าคือคักคือแน่แท้ มันเป็นจังได๋
โอ้ คือคักเด้อ ผู้ใดก็ฝันดีอะ
หือ
ฝันดีคัก แม่นคักแท้ละ จังได๋ก็ออก ซุ่มที่เขานี่คักๆ
น่ะ
เออ อยากบอกว่า เดี๋ยวสิข้ามแม้แต่ตัวเดียว เอาเบิดซุโตเลย เน้นบน เน้นบนเลย
โอ้ เน้นบนเลยบ่แม่
แม่น เน้นบนเลย กันล่างจักหน่อยนึง
มันก็ความเพื่อความบ่นั่นเตี้ย
แม่น เพื่อความบ่ปลอดภัย
<laughs> มันเป็นอะไรแม่ที่ว่าฝันดีคักแท้ ที่ว่า โอ้ย อยากฟันคักแท้อย่างนี้ มันเป็นอะไร
สิเว้าฟังเด้อ
ครับผม
แม่ซื้อเลขแล้ว เห็นบ่ ซื้อเลขแล้ว ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
ครับผม
เออ ซื้อลอตเตอรี่แล้ว บัดทีนี้ละฝันเห็นอันองค์พระเทพเพิ่นมาหาฮอดบ้านนะ
โอ้ ฝันดีตัวนี้แม่
จื่อได้บ่แม่ว่าถ้าฝันเห็นอันราชวงศ์เราแม่หมานแท้
ๆ โอ้
งวดนี้ฝันเห็นองค์พระเทพเพิ่นมาฮอดบ้าน โอ้ จังได๋กะแท้ละ แท้ละวะ
โอ้
แต่ว่าแม่ไปเน้นหนัก 561 เด้อ แต่ว่าคือบ่อยากบอกดอก เพราะว่าคันบอกแล้วเพิ่นก็เอาโตที่เอา บ่เอาเบิดซุโตแม่ ลูกๆหลานๆ
เขาเจ้า
เอาเบิดซุโตเด้อ เอาเบิดซุโตเด้อแม่ เอาเบิดซุโตเด้อ
เอาหมดทุกตัว
เออ เอาหมดทุกตัว เพราะว่าเลขมันก็บ่หลายตัว ไม่แค่สี่ตัวหนึ่ง ไปกลับกับแปดตัวหนึ่ง แต่หลายกว่านั้นก็ยังซื้ออยู่ดอกเนาะ มหาเฮงเนาะ
ครับผม แม่นแม่ แม่นอยู่ ยังหามาใส่อยู่
เออ หาลางคนน่ะยังซื้อเป็นหางวาวพุ้น หาลางคนก็ที่คอมเมนต์ ที่คอมเมนต์ว่า เออ มันเลขมันหลายตัว เลขสี่ตัวนึงก็ว่าหลาย บัดซื้อเป็นหางวาวพุ้น บ่ว่าจังใด
ก็ซ่างเพิ่นดอก อันในคอมเมนต์เชื่อถือบ่ได้ปานใดดอกแม่เอ้ย
เออ
เว้าเอามันซื่อๆดอก
แม่นอยู่
เนาะ
จัก ก็มีคอมเมนต์ดีก็มี คอมเมนต์บ่ดีก็มี แต่ว่าแม่บ่สนใจดอกว่า ก็แล้วแต่เพิ่น เพราะว่าความคิดของไผมันเนาะ
ครับผม มันห้ามกันบ่ได้ครับ ผมก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อดอกแม่
จ้า แม่ ขึ้นอยู่กับความเชื่อ คันผู้ใดเชื่อก็พา ผู้ใดเชื่อก็มา ย่างมานำก้นแม่
โอ้
เอาฝันดีคัก บัดนี้น้องสาวผู้อันเพิ่นฝันเอาเลขนั่นล่ะ เพิ่นก็ฝันดีคัก
ครับ
งวดนี้ฝัน
โอ้ เฮ็ดจังได๋ก็คิดว่ามาแท้เนาะแม่เนาะ
มาแท้เลยล่ะ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆแบบว่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมน่ะ เออ มันเหมือนเก่าเหมือนเดิม มันเป็นคล้ายๆคือเก่า ที่เลขเขามาดูๆ คือแบบว่า คือเว้าง่ายๆก็บ่ได้คุยเนาะ มันก็แม่นอีหลี เพราะว่ามันถืกเลขจนยามแล้วจังซี่นะ
เออ จนลึงจนเคยชินแล้วว่าเถาะ
ความรู้สึกเก่าๆแบบนั้นล่ะ มันก็มาอีกคือเก่านะ คือมันทรงคือจังซี่ล่ะ ก็ขอโทษหลายๆเด้อ คันสิว่าขี้คุย
เพราะว่าเคยโชคเคยหมานมากะลักษณะนี้ ฝันจังซี่ แม่น เดิมๆ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมน่ะ มันเหมือนเดิม มันบอกความรู้สึกบ่ถืก มันบอกความฝันบ่ถืก ก็คือแบบว่า แต่ว่ามันดีน่ะ ตีภาพรวมไปแล้วว่ามันดีนะ
ก็ตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดมื้อออกพี่น้อง ยังตัวเก่าอยู่ บ่ใช่ว่าหลายตัวเด้พี่น้องเอ้ย
ตัวเก่า ตัวเก่า ตัวเก่า
ตั้งตัวเก่าอยู่ โอ้ ฝันว่าเพิ่นมายามบ้านว่าติแม่
แม่น เพิ่นมายามบ้าน เพิ่นมา โอ้ย ได้กราบเพิ่น
โอ้
บัดนี้สะดุ้งตื่นขึ้นมา อุ้ย ฝันแบบนี้แม่นแล้วแล้ว บาดนี้ว่าซั่น มาเติมอีกแล้ว
โอ้ เออ โยมลงไปอีก
เออ เติมก็เติมเบิดทุกโตเด้อ บ่ได้เอาตัวเดียวเด้อ
มันมีขายบ่ได้แม่ ลอตเตอรี่อยู่แถวนั้นเจ้าดิ เลขตัวนี้ ชุดนี้
อันพอมีอยู่ เพราะว่าบ้านแม่อยู่ในตลาดเนาะ
โอ้ อยู่ในอันเมืองใหญ่อยู่
เออ อยู่ในเมืองใหญ่อยู่ ก็ย่าง คันบ่อยู่หน้าธนาคารก็อยู่หน้าเซเว่นจังซี่นะ ก็ไปหา
พอหยิบจับได้ มันก็บ่แม่นว่ามีแผงเดียวแม่นบ่ มีหลาย
แม่น โอ้ย คนขายลอตเตอรี่เป็นร้อยพุ้นนะ
โอ้
เพราะว่าเฮาอยู่ในตลาดเนาะ อยู่ในตัวอำเภอเนาะ ย่างไปก็หม่องเขาเคยมาขายก็อยู่หน้าธนาคาร มันก็มีหลายธนาคาร
มีแต่ว่าได้ยอไว้ ได้เอาไว้จักหน่อยติ
แม่น แม่น
โอ้ ที่แน่ๆ แม่เน้นสามตัวนี้เน้นคักๆ นี่
นี่แม่ที่แม่เน้นเด้อ สามตัวนี่แม่ซื้อ 691 091 แล้วก็ 561 เนี่ย
สามชุดนี่
แม่น
ตัวเก่าตัวเดิมนี่ 91 61 เนาะ
แม่น แล้วก็ 51 หั่น อัน 61 หลง หลง
61
แต่ว่าจังซี่เด้อ เรามหาเฮง
ว่า
มื้อนั้นที่แม่ฝันนั่น ปู่เพิ่นบอกว่ามันสิออกตัวที่ซุบ่เอานั่นแหละ ว่าแต่มันตัวใดจะได้เอาซุโตอยู่ได้ล่ะ ว่าซั่นดอก
เออ
แต่ว่ากะเว้าพื้นว่ากะ 51 แม่เอาหน่อยเดียว
โอ้ 51 ก็คือตัวกันเนาะ ตัวกันตัวที่แม่
แม่นแม่น ตัวกัน
เอาวางไว้ก็คือขึ้นลงแต้มหนึ่ง
แม่น แต่มันออก 51 แม่ก็ได้หน่อยๆ หนึงดอกว่า เพราะว่ามันก็หาซื้อมันก็เบิดแล้ว
มา โอ้ย หาตอนนี้เต้
เออ 51 แม่ได้ใบเดียวเอง
ว้าย หันแต่ว่าเพิ่นแม่ มื้อคืน วันพระน่ะ เพิ่นมาย้ำอีกบ่ ได้คุยกันบ่
เพิ่นมาอยู่ แต่เพิ่นก็บอกว่า เออ อันเก่านั่นล่ะ บ่เปลี่ยนแปลงดอกว่าซั่น
โอ้
คือเก่าคือเดิมนั่นล่ะว่าซั่น เพิ่นว่า
โตที่บ่พากันซื้อ โอ้ติ
ก็สิแม่น 51 ตัว เพราะว่าผู้ใดก็นำญาติพี่น้อง นำลูกนำหลานอยู่นำหมู่นี้ ไผปากขึ้นก็ว่า เอา 51 หน่อยเดียวนึงพะนะ แต่ว่าบ้านเลขที่นั่นน่ะ ที่จับเด็กน้อยฟาดใส่เสาน่ะ บ้านเลขที่ 51 เด้อน่ะบัดนี้
อ้าว จับเด็กน้อยฟาดจังได๋แม่
อันที่เพิ่นนั่นจับเด็กน้อยฟาดใส่เสานะ ตายคอรอนะ ตอนความฝันครั้งแรกนะ
เอาติ
เออ
เอาฝันจังได๋ที่บ่ทันได้ยินวะ หือแม่
เอาเว้าความฝัน เว้าใหม่เนาะซั่นเนาะ
อ๋อ เออ อ๋อครับ
บัดทีนี้เพิ่นมาฮอด เพิ่นก็เฮ็ดกำลังภายใน ยกเด็กน้อยฟาดใส่เสาตายเลย
ปู่นี่
แม่น
เอ้า
บาดนี้ก็วีค้อนวีไม้ใส่กัน วีจอบวีเสียมใส่กัน บาดทีนี้เพิ่นก็เลยว่าหยุดหยุด เบิ่งหมายเลขทะเบียนรถก่อนว่าซั่น ว่าซั่น
โอ้ นี่ เว้าบ่ทันได้หมด แม่เอ้ย บ่ทันได้ยินตินี่
แม่นบ่
เออ
อัน ก็แม่ก็ส่งสิประสาทแน่นั่นล่ะ เพราะว่าคนโทรมาหลายล่ะ แม่ละส่งสิประสาทแน่ล่ะ
โอ้ เพิ่นสูน
เพิ่นสูน บัดทีนี้วีค้อนวีไม้ใส่กันแล้ว เพิ่นว่าหยุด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  แนมเบิ่งละ หมายเลขทะเบียนรถก่อน อันนั้นละ อันนั้นละ เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
ก็แนมไปก็เห็น 61 นั่นเด้
แม่น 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 แม่น
บัดทีนี้เฮาก็ตีหยับลงมา 51 ไปตีหยับขึ้นก็ 71 จังซี้นะ
ครับผม
เหตุผลที่เอา 91 ก็เพราะว่ามันมี 61 อยู่นำ ก็เลยเอามากัน
ครับ
จริงเลขมันมีอยู่สามคู่เท่านั้นล่ะ
โอ้ เพิ่นจับเด็กน้อยฟาดใส่เสา
แม่น ตายคอรอ แต่ว่าก็บ่ตีไปตัวอื่น เพราะว่าเพิ่นให้เห็นตัวเลขนะ
เพิ่นก็ยังว่าเอาเบิ่งเอามอเตอร์ไซค์นั่นติ
เออ เบิ่งเอา เบิ่งเอาตัวนั่นล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ เอามันก็แต้มเดียวนี่เนาะแม่ 51 61 ก็อยู่ในหั้นเด้เนาะ
แม่น แม่น มันแต้มเดียว
เอาบ้านเลขที่อันหลังอัน 51 บ่แม่
51 บ้านเลขที่ 51
เอ้า
551
โอ้
บ้านเลขที่หลังนั่นน่ะ อันนี้บ้านเลขที่เด้นี่ บ่ได้บอกเลขเด้นี่
บ้านเลขที่เพิ่นเนาะ อันที่ฝันเกี่ยว
แม่น
โอ้ 551
จ้า
ครับผม ว้าย <laughs> ที่น่าคิดแต่เนาะ ตัวที่บ่เอามันมีตัวหนึ่งอยู่นี่แม่ คันว่าซั่น
แม่นอยู่
ฮะ โอ้ย คันมา 55 นี่แม่เอ้ย
บ่เอาได้เลยแม่ บ่เอาเลย
ว้าย เออ ไม่แน่นะ เมื่อที่แล้วก็ 00 นะ
เออ แม่น
โอ้ เอาพี่น้องฟังไว้ให้เป็นแนวทาง
จ้า
เนาะ คุณแม่เพิ่นฝัน ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเอาเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้
ผู้ใดมักก็เอา บ่มักก็แล้วไป เพราะว่า
บ่มักก็ผ่าน
เดี๋ยวบัดสิว่าเลขคือหลายโตไป แต่ก็ตื่มมาแต่เลข ตื่มมาแต่เลข บ่แม่นแม่บ่ได้บอกเลขเด้ เออ หมายอันทะเบียนบ้านเพิ่น
ทะเบียนบ้านเพิ่น ที่เกี่ยวข้องในกับความฝัน
แม่น ที่เกี่ยวข้องในกับความฝัน
เอา
ก็กำลังพากันเตรียมของเตรียมหยังล่ะ อยู่เทิงวัดห้อยยุงแมงมุมห้อยหยัง
โอ้
อยู่วัดนั่นหลาย
โอ้ เตรียมบุญแล้ว
เออ คนผู้เพิ่นเปิดดวงมาก็หลาย เพิ่นเริ่มสวดตั้งแต่วันที่ 23 พุ้นล่ะ ผู้เพิ่นเปิดดวงก็ได้
โอ้ ครับผม โอ้ ก็มีเอฟซีเพิ่นติดต่อหลายอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า หลายอยู่ ก็ทุกผู้ทุกคนขอให้โชคดี
ครับ
แต่ว่าผม ทุกปี ทุกๆ ปีที่เฮ็ด ทุกๆ ปีที่จัดน่ะ มีเฮตึมทุกปีแต่ละ
โอ้ เฮ
มีเฮตึม ได้ม่วนได้แซวทุกปีเลย
ครับผม
เออ บ่เงียบเหงา บ่เศร้าสร้อยเด้ แต่ว่าปีนี้สิเป็นจังได ถ้าเบิ่งปีนี้สิเป็นจังได สิเป็นจังบุญจังวาสนาเฮาบ่
โอ้ เป็นงานบุญพร้อมเนาะแม่เนาะ เป็นงานบุญพร้อมเนาะ
แม่น
โอ้ เอาพี่น้องเนาะ เฮาก็มาย้ำของแม่บัวนี่แหละ เพิ่นความฝันก็ฟังไปพร้อมๆ กันนะแม่เนาะ คันแม่นจังใด คันมีโค้งสุดท้ายก็จังติดต่อเข้ามาได้แม่เด้อ
จ้า จ้า
จังไลน์ที่มา
จ้า
ไว้ครับผม เอา ขอบคุณคุณแม่หลายครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ เอาพี่น้องเฮงๆ ปังๆ ครับ ทุกๆ ท่านครับผม ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เนาะ มักกะจัดขัดกะผ่าน ทางช่องให้เป็นแนวทางด้วยครับผม อ้าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานมหาเฮงครับผม เนาะ บ้านเลขที่อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งหลุดมาเนาะ ไม่แน่เหมือนกันนะ เอา ตามนั้นครับผม ขอให้โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ เบิดสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ